สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆ ชาว 9CARTHAI ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเช่นเคยครับ Monster ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาตะลุยในงาน Motor Expo 2020 ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่กันที่บูธรถยนต์นิสสันนะครับที่เขานำรถยนต์หลากหลายรุ่นมาจัดแสดง แล้วก็มีรถไฮไลท์พร้อมเปิดตัวรุ่นตกแต่งพิเศษมากมายหลายรุ่นด้วยกัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมครับว่าบูธนิสสันในงาน Motor Expo 2020 จะมีไฮไลท์อะไรเด็ดๆ รอเราอยู่ตามไปเลยครับ ครับและที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับก็คือเจ้า Godzilla รุ่นใหม่ครับ Model Year 2021 นะครับกับ Nissan GT-R นะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างมาดูกันครับ สำหรับ Nissan GT-R ครับนี่ครับมาพร้อมกับสีตัวถังใหม่นะครับแล้วก็มีโคมไฟหน้ารูปแบบใหม่นะครับรวมไปถึงกระจังหน้าแล้วก็กันชนหน้าที่เปลี่ยน character จากเดิมนิดนึงแต่ว่ายังคงความเอกลักษณ์ของ Nissan GT-R ไว้เหมือนเดิมนะครับด้านข้างครับนี่ด้านข้าง สวยงามจริงนะครับด้านข้างนี้ก็มีล้ออลลอยดีไซน์ใหม่นะครับตรงนี้ก็ดุดันนะครับแต่ว่าใครที่ซื้อรถซูเปอร์สปอร์ตอย่างเจ้า Nissan GT-R ไปผมเชื่อนะครับว่าก็ต้องเอาไปเปลี่ยนล้อกันอยู่แล้วนะครับมันต้องซิ่งกว่านี้นะครับนี่ครับดีไซน์ด้านข้างตัวรถครับสปอร์ตคูเป้นะครับ2ประตู โหเป็นรถในฝันของใครหลายคนนะครับผมเชื่ออย่างนั้นเลยโดยเฉพาะผม หนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านท้ายครับมาพร้อมกับ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายยังเป็นทรงกลม2ดวงนะครับดวงเล็กดวงใหญ่เนี่ยเหมือนเดิมแต่ว่ามีการเปลี่ยนในเรื่องของโคมตรงนี้ใหม่นะครับแล้วก็ diffuser ท้ายครับพร้อมปลายท่อไอเสียใหม่นะครับนี่เป็นปลายแบบไทเทเนียมนะครับนี่ สีน้ำเงินมาเลยนะครับดุดุมาเลย diffuser แบบเต็มๆรีดอากาศออกจากใต้ท้องรถกันแบบเต็มๆเลยนะครับสวยงามมากๆราคาจำหน่ายครับเริ่มต้นอยู่ที่ 10.7 ล้านบาทนะครับก็งวดหน้าถ้าผมถูก6ตัวตรงสัก2ใบนะครับคันนี้เป็นของผมอย่างแน่นอนแต่นอกเหนือไปจาก Nissan GT-R นะครับยังมีรุ่นอื่นๆนะครับเผื่อคุณสนใจที่จะมาจับจองรถภายในงาน Motor Expo นะเดี๋ยวผมจะพาไปชมยังมีตัวแต่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ครับที่จอดเด่นเป็นสง่าอยู่ที่หน้าบูธของนิสสันภายในงาน Motor Expo 2020 เลยนะครับนั่นคือ Nissan Kicks e-Power นะครับซึ่งในงานเนี่ยเขามีการเปิดตัวสีตัวถังใหม่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับแพ็กเกจตกแต่งพิเศษครับภายในแบบ Stylish Package นะครับนี่ครับสีใหม่ครับ Nissan Kicks e-Power สีใหม่เป็นสีเหลืองนะครับ Sunlight ก็จะดูสดใสดูวัยรุ่นนะครับ ดูกระฉับกระเฉงขึ้นนะครับ เปิดตัวเนี่ยมี 2 สีใหม่ด้วยกันนะครับ มีสีเหลือง Sunlight กับสีฟ้า Night Blue นะ แต่ว่าดีไซน์ รายละเอียดภายนอกโดยรวมนะครับ ก็จะมาเหมือนเดิมนะครับ กระจังหน้าตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ แล้วก็กันชนสปอร์ตคล้ายๆกับรุ่นตกแต่งพิเศษพรีเมียร์นะครับ ที่เปิดไปใน เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา แต่ว่าอันนี้เป็นสีตัวถังใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ นี่ครับดีไซน์ด้านข้างครับ นี่ เหมือนเดิมนะครับ มีคิ้วสีดำนะครับล้ออลลอยนะครับ อันนี้เป็นล้อแบบ two-tone นะครับนี่ดีไซน์ก็ปรับเปลี่ยนให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น แต่อันนี้เป็นตัวที่โชว์นะครับ เป็นตัวแต่งก็จะมี rack หลังคานะครับ แล้วก็มีกล่องสัมภาระไว้เก็บสัมภาระด้านบนนะครับ โชว์ความอเนกประสงค์ของรถ crossover นะครับ นี่ดีไซน์ด้านท้ายครับ นี่สวยงามนะ ผมมองว่าสีนี้สวยงามนะครับ สีใหม่ Sunlight สีเหลือง Sunlight นะครับ ไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่สีตัวถังภายนอก แต่ว่าที่เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของแพ็กเกจ Stylish นะครับ ที่เป็นการตกแต่งภายในห้องโดยสารนะ นี่จะเป็นห้องโดยสารรูปแบบใหม่นะครับ รูปแบบใหม่ตรงไหน นี่ครับ มองไปที่แผงประตูด้านในนะครับ จะเห็นว่ามีไฟ ambient นะครับ นี่สีม่วงๆนะครับ แล้วก็มีเพจ Nissan Kicks ติดไว้ด้วยนะครับ นี่จะเป็นไฟ ambient รอบห้องโดยสารเลยนะครับ ข้างนี้จะสว่างอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับ มันจะอยู่ใต้นี้นะครับเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับ นี่อยู่ใต้เพจนะครับ แล้วก็มีเพจ Nissan Kicks ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็เบาะนั่งอะไรต่างๆ เนี่ยเหมือนกับ รุ่นมาตรฐานเลยอ่ะนะผมเข้ามานั่งให้ ได้ดูชมกัน นะว่านั่งแล้วมัน นี่ดูขาผมดูใต้ท้องนี่ ตรงคันเร่งเห็นไหมครับรองเท้าผมเปลี่ยนเป็นสีม่วงเลย ก็คือมันมีไฟ ambient light นะครับที่เพิ่มเข้ามา ส่งผลให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยรู้สึกพรีเมียมนะครับ มีความพรีเมียมแล้วก็เพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่นะ ถ้าขับในตอนกลางคืน ปิดประตูทุกบานเนี่ยแล้วเราขับไป ต่างจังหวัดหรือเดินทางไกลๆนะครับ ที่ที่มันสวยงามเนี่ยภายในรถของเราก็จะเพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่ที่มัน สบายใจสบายตามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับสีตัวถังใหม่แล้วก็แพ็กเกจ Stylish ที่เพิ่มเข้ามาใน Nissan Kicks e-Power นะครับ จะมีจำหน่ายในรุ่น V กับรุ่น VL นะครับ แต่ราคาจำหน่ายเนี่ยเท่าเดิมนะครับ เท่ากับ ที่เปิดตัวมาเลยนะครับ แต่ว่านี้มีเพิ่มเข้ามาก็คือจะมีในเฉพาะในรุ่น V และก็รุ่น VL สำหรับขุมพลังแล้วก็รายละเอียดช่วงล่างเทคโนโลยี Nissan Mobility Intelligence อะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับที่เราเคยรีวิวไปทั้งหมดนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างไปจากเดิม เดี๋ยวเราไปดูอีก 2 รุ่นนะ ไฮไลท์เด็ดไม่แพ้กันเลยครับ และก็อีกหนึ่งรุ่นครับที่มีผู้คนสนใจนะครับเข้ามาถามแล้วก็เข้ามาจับจองเป็นอย่างมากนะครับในบูธนิสสันในงาน Motor Expo 2020 นั่นคือ Nissan Almera ครับซึ่งรุ่นที่มาเปิดตัวในงานนี้นะครับก็เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษครับมาพร้อมกับชุดแต่ง N Sport Package นะครับที่มีการเสริมความดุดันความสปอร์ตเร้าใจทั้งภายนอก แล้วก็ภายในใหม่ เปิดขายในราคา 650,000 บาทนะครับแล้วก็มีจำนวนจำกัดเพียง 500 คันเท่านั้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันโดดเด่นกว่าเดิมเร้าใจกว่าเดิมสปอร์ตกว่าเดิมขนาดไหนนะครับ นี่ครับเริ่มจากสีตัวถังเลยครับมากับสีใหม่ครับสีส้มโมนาชนะครับเป็นสีใหม่เลยนะครับแล้วก็การตกแต่งครับจะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะครับจะตัดกับสีตัวถังเลยนะดูโดดเด่นนะครับแล้วก็ด้านข้างของตัวรถครับนี่ล้อแม็กใหม่ครับ สีดำนะก็จะดูดุดุหน่อยดุดุหน่อยนะครับแล้วก็กระจกมองข้างครับสีดำหลังคาแบบลอยตัวครับนี่สีดำเหมือนกันหลังคานี่ก็คือตัดกับสีตัวถังไปเลยนะครับตรงนี้แล้วก็มีนี่ครับ แถบสติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับ N Sport บ่งบอกความเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ นี่ครับ ด้านท้ายรถครับมาพร้อมกับแก๊ปสปอยเลอร์ท้ายนะครับสีดำนะครับตรงนี้แล้วก็มี ไฟท้าย LED แบบรมดำนะครับขับตามท้ายนี่จะดูดุดุหน่อยนะครับแล้วก็ในเรื่องของแพ็กเกจ N Sport ที่เพิ่มเข้ามาใน Nissan Almera นะครับจะมี ขายเฉพาะในรุ่น VL Turbo เท่านั้นนะครับก็คือเพิ่มจากรุ่นท็อปสุดนั่นแหละจะได้ชุดแต่งนี้นะครับในราคา 650,000 บาทจำนวนจำกัด 500 คันอ่ะด้านในกันหน่อยครับ ด้านในเนี่ยดูตรงนี้นะครับก็จะรู้ว่ามันก็คือ ภายในเดียวกับ Nissan Almera รุ่นโฉมปกติเลยแต่ว่าที่เพิ่มเข้ามานี่ครับเพจ ประตูนะครับเพจชายประตูด้านล่างนี้นะครับนี่เลย N Sport นะรุ่นพิเศษนะครับแล้วก็แป้นคันเร่งครับแป้นวางเท้าแป้นเบรกนะครับจะเป็นเพจอลูมิเนียมนะครับบ่งบอกความเป็นรุ่น สปอร์ตนั่นเองนะครับแล้วก็ชุดพรมต่างๆนะครับก็จะแตกต่างจากรุ่นธรรมดานะครับจะมีคลิปสีแดงนะครับดีไซน์ให้มันดูสปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้น นะครับส่วนเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างระบบความปลอดภัย Nissan Intelligent Mobility ต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนกับโฉมปกติเลยเราก็เคยได้รีวิวกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับก็นี่ก็คือในตัวถังสีส้มโมนาสแล้วครับแล้วก็ข้างหลังนี่จะเห็นได้ว่าโหคนสนใจสอบถามกันเยอะมากๆอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสีนะครับเป็นสีใหม่ที่เพิ่มเข้ามาครับสีเทากันเมทัลลิก นะครับก็ ถือว่าใครที่สนใจจะ ถอย Almera คันใหม่นะครับผมแนะนำให้มาที่งาน Motor Expo 2020 ได้เลยคุณจะได้ชุดแต่งใหม่ครับ N Sport แล้วก็ในราคาที่เพิ่มขึ้นมาเพียง 15,000 บาทแล้วก็เป็นรถที่มีในจำนวนจำกัดเพียง 500 คันด้วยครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นครับไม่พูดถึงไม่ได้ครับ งานนี้พิเศษจริงๆ เพราะว่านิสสันนาวาร่าใหม่ครับ ทางนิสสันเนี่ยได้ยกมาโชว์กันแบบเต็มฮอนะครับ มีทั้งรุ่น Pro 4X Pro 2X รุ่นตกแต่งพิเศษ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่นิสสันเปิดให้ ผู้คนที่สนใจนะครับ เข้ามาทดลองขับภายในงานได้เลยนะครับ แล้วก็เปิดจองเปิดขายกันตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ นี่ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ เป็นรุ่น Pro 4X Pro 4X ธรรมดาก็ว่าเท่แล้วนะครับ นี่เป็น Pro 4X ที่แต่งเข้าไปอีกนะครับ นี่จะเห็นได้ว่ามีติดตั้ง roll bar ท้ายนะครับ นี่มาดูใกล้ๆเลยครับผม นี่ มีการติดตั้ง roll bar ท้ายนะครับ แล้วก็ ติดตั้งเรือ เขาเรียกเรืออะไร เรือแคนู เรือพายัพ เรืออะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าก็เพิ่มความอเนกประสงค์ นะครับ ในการออกไป adventure มากยิ่งขึ้น แต่ก็อีกหนึ่งตัวครับนี่ครับ นอกเหนือไปจากรุ่น Pro 4X Pro 2X ถ้าคุณมองว่ามัน ยังโดดเด่นเร้าใจไม่พอนี่ครับ รุ่น Top ขับ 4 VL กับชุดแต่ง Accessory ตรงรุ่นของนิสสันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านี่ดุดันเหมือนกระบะ full size เลยอ่ะ เหมือน กระบะไททันน่ะที่ขายในอเมริกานะครับ นี่จะมีพวกชุดแต่งสีดำดูโป่งล้อดูโป่งล้อ ใหญ่กว่าเดิมนะครับ ใหญ่กว่า Pro 4X ด้วยนะครับ นี่ดูด้านท้ายดูด้านท้ายกระบะ ดุดันนะครับ แล้วก็ ทางนิสสันเนี่ยเขา พร้อมแบบว่าเสิร์ฟนะครับ พร้อมขายเลยก็คือถ้าลูกค้าสนใจมา พูดคุยนะครับ สอบถามกับรายละเอียดที่เซลล์เนี่ย เซลล์จะพาไปทดลองขับเลยนะครับ จะมีลานด้านหลังให้ทดลองขับนิสสันนาวาร่าใหม่ ทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ สนใจรุ่นไหนก็มาตกลงราคามาตกลงวางจองวางดาวกันได้เลยนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของบูธนิสสันแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นครับที่เปิดมา สดๆร้อนๆก่อนงานเพียง 1 สัปดาห์นะครับ ก็คือนิสสันเทอร่าแต่ตัวนี้มันยังไม่ใช่ Minor Change ที่เปิดในตะวันออกกลางนะครับ มันเป็นโฉมปรับปรุงเท่านั้นนะครับ ก็มีเพิ่มชุดแต่ง นิดหน่อยนะครับ Emergenetic นะครับ แต่ว่าก็ หลายท่านก็คงจะไปรอโฉม Minor Change กันนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ทราบกันดี แต่ก็มีมาจัดแสดงมีโชว์ มีพร้อมขายเช่นเดียวกันครับ นอกจาก line up รถยนต์ที่น่าตื่นเต้นเร้าใจของนิสสันแล้วนะครับ นิสสันยังมาพร้อมข้อเสนอพิเศษภายในงาน Motor Expo 2020 ภายใต้แคมเปญ Happy Moment is Black ประจำเดือนธันวาคม 2563 เพื่อให้การเป็นเจ้าของรถยนต์นิสสันทุกรุ่นง่ายกว่าที่เคย ด้วยอัตราดอกเบี้ยพิเศษ เริ่มต้นที่ 0% หรือผ่อนสบายๆกับ Nissan Easy Pay เริ่มต้นเพียง 1,800 บาทต่อเดือน พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปี และขับฟรี 90 วัน สำหรับผู้ที่สนใจรถยนต์นิสสันรุ่นต่างๆ สามารถเยี่ยมชมบูธนิสสัน รวมถึงทดลองขับได้ในงาน และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดนะครับของบูธนิสสันภายในงาน Motor Expo 2020 ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใครที่สนใจอยากถอยรถยนต์นิสสันรุ่นใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับ ภายในงานนี้ตอบโจทย์ของคุณอย่างแน่นอนนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมและทีมงาน 9CARTHAI ทุกท่านต้องขอตัวลากันไปก่อน หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ ก็รบกวนเข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่นะครับ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ครับ 9CARTHAI ของเรานะครับ ซึ่งครั้งหน้าผมจะพาไปทัวร์งานไหน หรือว่านำรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์รุ่นใดมารีวิวเนี่ยก็สามารถติดตามกันได้ หรือว่าถ้าท่านอยากจะให้ผมนำเสนอรีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมและทีมงาน 9CARTHAI ทุกท่านต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ